สวัสดีครับยามเช้าครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมายาม ลอบครับลอบแมงตับเต่าครับใส่ลอบแมงตับเต่าไว้อยู่นี่สี่หลังครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าที่เขาบ่มื้อนี้ครับถึงลอบ แมงตับเต่าถึงตุ่มปลา กุ้งน้ำแน่ครับครับพี่น้องไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง ครับ ใส่อยู่น้องน้อยๆนี่ก็หลังนึงครับ หลังน้องทางพุ่นอีกสองสามหลังครับพี่น้อง มื้อนี้มาเริ่มเบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง เบิ่งหลังแรกเป็นจังได๋น้อนี่ครับ บ่ได้ใส่หลายมื้อนี้ครับใส่ สี่หลังครับ เออครับ โอ้คือตัวนี้พี่น้องนี่ดิ้นกันแซวอยู่นี่ นี่ครับ คืออยู่ หลังแรกหลังน้อยครับ พอได้กินอยู่ครับ อืมหลังแรกก็มานอยู่ครับ สิพาพี่น้องไปลุ้นต่ออีกครับ ครับนี่ก็มาเบิ่งนี่อยู่น้องน้อยนี่อีกครับก็ใส่อยู่นี่สามหลังครับพี่น้องมาเบิ่งสิมีเข้าบ่น้อนี่ ก็มาลุ้นเบิ่งอีกครับ สิมีบ่ครับ อืมครับ หลังนี้ก็ได้อยู่ประมาณยี่สิบโตนะครับนี่ ดินอยู่ครับ เขาบ่หลายสู่หลังแรกบ่ได้ครับ มาลุ้นอีกหลังนี้อีกครับ หลังนี้สิคือบ่น้อนี่เนาะ คือจะเงียบเงียบ เออนี่ อันนี้ก็ ถึกบ่หลายครับสิบกว่าตัวเนี่ยครับ ก็พอได้คั่วกินอยู่ครับ อืมหลังนี้เขาแมงดานำครับพี่น้อง แมงดาตัวหนึ่ง ไอ้แมงดา ครับก็ได้ ก็ได้ แบบสามหลังแล้วครับ ก็ยังอีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่งกับตุ่มหลังหนึ่งน้ำครับตุ่ม กุ้ง อืมครับ นี่ โอ้เขาแมงดานำตัวนี้ครับ แมงดาคือเสียหลายครับนี่ นี่ เขาแมงดาตัวหนึ่งโอ้เขาน้อยเนาะกันได้หลายๆแล้วไอ้ไปป่นอยู่ แมงดาครับ อืม ได้ใส่ไว้อีกบ่น้อนี่เนาะเนาะ ครับ ก็ถึกแมงดาพอได้อยู่ครับ โอ้แมงดาสิเขาน้อยแท้เนาะคันได้หลายๆจังซี่ ไปป่นบักพริกครับ โอ้ได้แมงดาสองตัวเลยครับพี่น้อง เอาไปป่น ครับแซ่บหอม อันนี้ก็ไปเบิ่งกุ้ง ตุ่มกุ้งครับสงสัยบ่มีกุ้งนะว่าน้องจังซี่ครับก็ใส่ลองเบิ่งซื้อดอกครับ บ่มีเลยครับบ่มีพอโตเลย เงียบ นี่ก็พอได้คั่วกินอยู่ครับแมงตับเต่าครับ แต่กุ้งบ่ได้พอโตครับ บ่มีกุ้งเนาะนะครับบ่เข้า ครับก็มายามตุ่มกุ้งอีกสองหลังครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่ทั้งลอบแมงตับเต่าครับใส่ทั้งตุ่มกุ้งนำครับ ที่มีกุ้งเข้าบ่เนาะนี่เนาะน้องนี่ครับ เงียบเลยครับ บ่มีกุ้งเข้าเด้อครับพี่น้อง บ่มีครับบ่ถือ เรียกว่าน้องนี่บ่มีกุ้งอีหลีครับ มื้อนี้หากินกุ้งยากครับบ่ถึก ครับเบิ่งหลังนี้อีกครับ โอ้ครับนี่ หลังนี้ก็บ่ถึกครับถึกแมงตับเต่า ครับแมงเต่านี่ตุ่มตุ่มมันท่วมมันตายครับ ประมาณสิบตัวนะครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้ใส่ตุ่มกุ้งบ่หมานเลยครับพี่น้องบ่ได้เลย ครับได้แต่ลอบแมงตับเต่าครับแมงตับเต่าพอได้ป่นเนาะครับครับอันนี้ก็ ยามลอบแมงตับเต่ายามตุ่มกุ้งก็แล้วครับพี่น้องตุ่มกุ้งบ่หมานครับหมานแต่แมงตับเต่า ครับก็แล้วล่ะครับครับอันนี้ก็จะมาเท ต่อไม้กัน เลยครับนี่ หลังนี่ก็สิบกว่าตัวอยู่ครับพี่น้อง โอ้หลังนี่ถือแมงดานำตัวครับ แมงดาตัวผู้นะครับนี่ ตัวผู้แท้แล้วนี่ตัวน้อยๆครับ นี่พี่น้อง โอ้ได้แมงดาตัวผู้ หอมเด้อครับ อันแมงดาตัวแม่มันบ่ค่อยหอมนะครับอันนี้ ได้แมงดาตัวผู้มันสิหอมดีครับ ไปป่นใส่บักพริกนี่เฮ็ดน้ำพริกนี่โอ้แซ่บหอมครับคนที่มัก คนที่ชอบแมงดาครับ มื้อนี้มาแมงดา นี่ก็ได้แมงดาสองตัวครับอ่าหลังนั้นก็สิถึกอยู่แมงดาคือกันแหละตัวหนึ่งครับแต่ว่าสงสัยสิเป็นแมงดาตัวแม่นะครับ นี่ก็ นี่ก็ได้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง อืม อืม โอ้หลังนี่ก็ถึกแมงดานำตัวพี่น้องโอ้แมงน้องนี่คือแมงดาที่สิหลายอันนี้ อันนี้ก็เป็นตัวผู้อีกแล้วครับแมงดาตัวผู้นะ ไปก่อนครับ ว่าแต่บ่ได้ บ่ถึกหลังนี่ครับถึกแมงดาอีกนำตัวนี้โอ้มื้อหน้าจะได้มาใส่ เอาแมงดาไปป่นนี่แหละครับ คือว่าน้องนี่สิมีแมงดาหลายอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ถึกแมงดาคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมันกับเตาก่อน อันนี้ครับแมงดา นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ต้มแม่ครับพี่น้อง โอ้ สรุปแล้วก็ได้พ่อ แล้วตัวครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ ก็ได้พอครัวกินอยู่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ล่ะยามตุ่มกุ้งครับบ่ถึกครับยามลอบแมงตับเต่าก็ได้อยู่ครับพอป่นพอครัวกันกินอยู่ครับมื้อนี้ก็พี่น้องเบิ่งเท่านี้ครับพี่น้องมื้อติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อครับจะมีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจอีสานบ้านโนนครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาก่อนครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ